นี่มันสั่นทั้งคันเลย ดึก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  พวงมาลัยสั่นไหม ตอนนี้เราจะไปนครปฐมนะครับไป อ่าทำโช้คอัพช่วงล่างนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้ Fortuner อืมปีสิบเก้านะครับ
ความเร็วร้อยสิบ
ความเร็วร้อยสิบนี่อยู่บนถนนคอนกรีตอย่างเงี้ยนะเต้นโอ้โหเต้นยันขาผมเนี่ยสั่นเลยนะ เดี๋ยวเราไปที่โช้คพอยต์นะครับเขาจะแก้ยังไงนะครับวันนี้ตามไปนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
ไว้ อ๋อรถเยอะเลย เยอะเลย นี่เราถึง สำนักโชคพอยต์นะครับ เดี๋ยวพี่แจ็คเขา นัดคิวไว้แล้วแล้วก็ตอนนี้รถเยอะมากเลย โอ้รถเต็มเลย แต่เราจองคิวไว้แล้วนะก็ ทำได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar.
มากสุดคือสามคน
อ่าฮะ สปริงของพี่นี่ก็เป็นสปริงเดิมๆเลยนะครับ
คันกว่าบาท คือรถเดิมหมดเราไม่รู้เดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวก็ใส่
คือวันนี้วันนี้เราใช้ชุดนี้เหรอ
อืมก็เราอันนี้เราแค่รถพ่อบ้านเราไม่ได้อะไร
อ๋อเราใช้งานปกติ
โอเคครับก็เป็นจะเป็นโช้คบนครับสี่ต้นเลยนะครับ
ช่วงนี้ก็รอเวลาครับรอเวลาที่ เขาทำรถนะครับเรา เปลี่ยนโช้คสี่ต้นนะครับ แต่เมื่อกี้เจอน้องเบนนะโช้คพอยต์เขา เขาบอกว่าต่างจากเดิมแน่นอนนะครับคู่ตัว ดูแล้วไม่ได้เรื่องนี่ผมนั่งมามันก็สั่นทั้งคันเลยนะ สั่นแบบ ยิ่งถนนคอนกรีตอะ ขึ้นขาเลยอะนั่งมา ขาสั่นดึกๆๆๆเลย เดี๋ยวเรามาดูความต่างกับตอน ทำเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าผมจะรู้ฟีลลิ่งตอนตอนที่ผมนั่งมานะ ระหว่างที่เรารอรถเราก็มาด้านหลังนะครับ ของ Shock Point มันก็จะมี มีอาหารไว้บริการนะ อันนี้ฟรีป่ะน้อง
อันนี้เสียตังค์ครับ
เสียตังค์เหรอโอ้ผมคิดว่า
อันนี้ก็ของแม่แม่บ้านเขา
อ๋อของแม่บ้านขายไม่ฟรี แต่เขาบอกว่าอร่อยมาก
ฮะฟรีปะเนี่ยหรือเราให้เขาตัก
ไม่ฟรีเสียตังค์เสียแต่เขาตักให้
เอ้าเออเราก็
<laughs> ตักเอง
แต่กับข้าวฟรีครับตักได้เลยครับ
ฮะ
กับข้าวฟรีคือยังไงนะ
อันนี้ตักเอง
ไอเนี่ยฟรีหมดเลยครับแต่ไอ้น้ำเนี่ยเสียตังค์
อ๋อน้ำเสียตังค์ผมก็คิดว่า คือกับข้าวฟรี นี่นี่เปิดดิเปิดดิ เฮ้ยน่ากิน อันนี้เด็ดว่ะเฮ้ยแกงเขียวหวาน
โอ้แกงเขียวหวาน
อันนี้มีประกอบ
ประกอบปริกินประกอบเปล่า
แต่ผมเห็นผมเห็นในในในหน้าเพจเขานะเขาบอกว่ากับข้าวที่นี่อร่อย
แกงเขียวหวานไก่
คือข้าวอะฟรี น้ำเสียตังค์อืม
มีน้ำฟรีก็มีอยู่ข้างบน
<laughs> น้ำฟรีมีข้างบน ตักอะไรพี่ไก่เนื้อเนื้อ
อืมโอ้โห เน้น
เนื้อเนื้อเน้นเน้น นี่ จริงๆเขามีถ้วยถ้วยแยกให้ใส่นะ
ใช่แต่ตักราดก็จะ
ไม่ราดนะตอนนี้นะใช้ถ้วย
ไม่ราด
ชอบกินเลือดๆโอเค
ค่ะ
กรอบ
ไม่เอาปลากรอบอ่ะ
ประกอบด้วยเหรอ
น่าดูเออน่ากินน่าอร่อยนะ
ฟรีเนี่ยฟรี โอเค
ไม่รู้ผม
เปลี่ยน mono หน้าหลังใช่ไหม
ครับจะเอานิ่มอ่ะ
นุ่ม
ครับ ไม่รู้อ่ะ
ก็ก็ได้ step เดียวอะถ้าเกิดมันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้เราก็ต้องแก้ใหม่
อะไร
เพราะว่ามันเป็น mono
ครับ
เราไม่มีตัวปรับไง
อืม
ถ้าตัวปรับนี้มันมันปรับเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่มันก็จะแพงขึ้นอีกห้าพัน
ลองนี้
นะ
อะไรนะ
<laughs> ปกติมันกระเดิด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 
เด้งไปหมดอ่ะ
อ่าเป็นรถไปลองกันนะครับ
อืม
เพราะว่ามันต้องดูตาม step ไง
ก็บอกแล้วผมไม่ได้ขับเร็วร้อยยี่สิบ
อ่าโอเค อ่านั่นแหละผมดูให้ตรงนี้ ถ้าขี่ปุ๊บร้อยร้อยยี่ร้อยสามแค่นั้นพอจบ
ใช่แค่นั้นเอง
ง่ายๆ ให้มันนุ่มหนึบแต่เราจะเอาแข็งมากก็ไม่ได้ถ้าแข็งไปเดี๋ยวมันกระเด้งไง
ครับ
อ่อนไปก็ไม่ได้มันยวบ
อยู่ไอ้
อ่า
อ่อนไปย้วย
นี่อยู่ค่ากลางให้พี่อยู่
ครับ
อ่าฮะ เนี่ยมันมันเวลาโยกเยกนะรถมันไม่อย่างนี้ละ
อืม
อืม
อ่าพฤติกรรมมันจะเปลี่ยนละ
มันจะเหนื่อย
ใช่มันจะเนิร์ดแล้วมันจะดูดเอาไว้ ถ้าเกิดเป็นเป็นของเดิมๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเนี่ยวิ่งดูฟาร์มไอ้เนี่ยมันดังไม่ดังเท่านั้นเองข้างล่าง อ่า โอเค พี่ใส่เงี้ยถูกแล้วถ้าพี่ไปใส่ตัวปรับอีกเสียตังค์เปล่า ใช่อีกอีกต้องหมื่นหนึ่งหน้าหลัง
ใช่ดิมันเบาๆมา
เบาๆเนี่ย นี่ผมยังไงก็ได้แล้วแต่สไตล์บอกนะ
ครับ
ได้ทุกรูปแบบ
แค่นั้นมันไม่ใช่รถเราเอาแค่ขับสบายสบายกว่าเดิมหน่อย
<laughs> ผมโตเลยพวกนี้เป็นนักแข่งรถด้วยอะไรด้วย
ฮะ
มีอะไรแล้วก็เซตเราวิ่งรู้หมดไง
ครับ
ถ้าคนอื่นชาวบ้านไม่รู้เรื่องหรอก ก็จะมาเรียนรู้ตาย ก็ไม่เก่งอะก็เทสเท่าเวลากับเขาอะ ผมแข่งรถอะฟรีหมดอะไม่มีว่าเสียตังค์ คนอื่นนะเสียตังค์หมดอะ จะขับรถอาจารย์เนี่ยได้สบายจะขับก็ได้ไม่ขับก็ได้ โอเคเข้าใจแล้วนะ
ครับผม
เสร็จแล้วนะครับ เราไป test มาแล้ว นี่ก็น่าจะจบนะ เริ่มต้นที่ ไม่แพงครับนี้ สีแดงด้วย สวยงามครับ นี่ อันนี้ก็อยู่ต้นหลัง นู่นแดงๆนู่น สีแดงสวยๆ ครับ สวยๆเลย เรียบร้อยครับสำหรับ Fortuner นะมีประเทศมันก็ งบประมาณ สองหมื่น นะ ใช้ได้เลยครับ จบจบ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาใหม่นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกันใหม่นะครับ จากช่องเรานะครับ Chart Channel นะครับ วันนี้อยู่ที่ Shock Point นะครับ เอา มาเปลี่ยนโชคนะครับที่นี่ครับ Shock Point นะครับ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
ถนนคอนกรีตเนี่ยอ่า หายหาย ตรงนี้ไม่สั่นละ เจอตัวหนอนนี่ครืดครืดเนี่ย ปกติเลยนะ เห็นไหม
ไม่ตีมือแล้ว
ไม่ตีมือละ เออหายเลย เสียไปสองหมื่นหายเลย
Okay. Yeah.